โอ้ยหลานสาวมาแล้ว
โดยอันนี้มาส่งกับ
เอ้า เฮ้ย อันนี้มันคือเอาออกมาอยู่นอกพี่เฮ้ย นอกบ้านเที่ยง
ไปลามออกไป
โอ้ย ค่อยเสอะขึ้น <coughs> สบายดียามเช้าพี่น้อง นี่เด้ดอกแก้วกำลังสิเป็นอีกแล้ว งาม ยังสะลึมสะลืออยู่กระโพกกระโพกว่านอน ฮอยควายมาแต่ไสวะ งอเหยียบหึ หึ
อ่าลูกปลาบักหลายๆ
มันเป็นง่าออกยาวเลยเฮ้ย มาเบ็ดอันนี้ดู อื้อ ควาย
เอ้า ตะกี้ของมันงามๆอ่ะ อิหยังกิน
เบ็ดอันนั้นดู ง่ามันออกยาว ควายเข้ามา บรรยากาศยามเช้าๆทุกคน
นี่มันแตก
อืม ให้มันแตกขึ้นต้นใหญ่ๆแล้วมันจะงาม เกือบบ่รอดทองอุไรข้อย
ฝนตกแล้ว
ต้นเท่าใดเกาะ บ่แม่นฮอดแสนพู้นบ่ เนาะ แสนสามสิบบ่วะ
มันต้นอันงัวกินมัน
จัก จั่งแม่นมันหิว อืม ใส่เหล็กอยู่ไสบัดนี้ หึ แม่น้องเทนเด้อนี่ ขนฝุ่นมาใส่เมื่อวานน่ะ มันได้ห่อหยังวะ อีลอย เอาโหลดคันใหม่ไป
หยังไปโลด
มึงไปซำ
ตอนแรกว่ากูจะไปสอนมัน
ฮะ แม่นบ่
ไปสีสว่างแป๊บนึงตอนแรกกูว่าจะไปสว่างนะ
มึงสิไปหยังสวรรค์น่ะสาคร
ตอนเช้า
มึงสิไปหยัง หือ มึงนัดกับไผ หือ
จะไปกับใคร
มึงนัดกับไผ มึงนัดกับไผ
เกิดอะไรไม่กูเกิดเองมา
จำปีนี่ มันเกิดเอง สงสัยเขาเอาดอกมันมาหว่านวะ นี่แหละนี่ แน่นี่ แต่แท้น่ะมีแนวมากัดกินนะ ขนาดต้นดอกแก้วข้อยน่ะยังมีแนวมากัดกิน ยอดหากระป่งขึ้นมา เอาออกนึกว่าใบบัวนี่
อ๋ออย่าง
ตัวนี้ อืม ทางลุ่มนะ
ใบบัวนี่มันเป็นใบใหญ่มันบ่คือบัวบัวม่วงอันนั้นเป็นบัวบัวแบ
ฝนตกเมื่อวานน่ะก็เลยชุ่มชื้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฟืองหั้นนะ กองเฟืองว่าใหญ่ๆหั้นนะเฮ้ย แจบเบิด คือบ่เห็นมีแมงสร้างสาคร หือ หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเรือนก็นะ หลังน้อยน้อยแต่มันยาว
นี่นะต้นอันไม่เกิด
สิบ่เกิดได้ข้อยหว่านในมัน
อันนี้ก็งัวกินอันนี้แซ่บ
อืม แซ่บแรง หิว ทองอุไรนี่แหละมึงดูง่ามันหักอีกเลย อุตส่าห์รัก อุตส่าห์หวง บ่ มันไปยังสมัน หึ
ตอนแรกจะซีว่าจะไปเนี่ย แล้วยังเกี่ยวกับรถ
แล้ว
แล้วก็จะถึงอยู่ของ กูเลยว่า หลานกูปิดเรียนกูจะเลยพาจะพาหลานไปเที่ยว
มึงมีเงินเหรอ
ไม่ใช่
หึ
ไม่
มึงเอาเงินมาจากไหน
เงินมึงไง
อืม
เอามา
เชี่ยนี่
เขาปิดหมดแล้วโรงเรียนอ่ะ อยู่พุ่น
เวอร์เวอร์เกินจริงเลยสะคอน
โรงเรียนมอเขาก็ปิดแล้ว อีเหมยปิดมาแล้วมันคำปิดมาแล้ว
ระบบใหม่บ่
หรือว่าเขาประท้วงมา แบบเงินมันเฟ้อในเงินมันขึ้นพวกครูมันได้เงินเดือนน้อยลงเลย
อืม บ่รู้ สงสัยระบบใหม่
เขาเลยแบบว่าปิดไว้ จ้ะ
สงสัยระบบใหม่มั้ง สิไปเปิดเดือนใดบัดนี้
ก็เปิดเดือนเก้า วันที่หนึ่งเดือนเก้า
ป๊าด แต่คือสิให้เขาอยู่เทิงแท้
หยุดสี่เดือนแล้วก็หยุดสามเดือนสี่เดือน
พี่น้อง ต้นหมากทับทิม สาคร มึงไปสวนดินมาอันถมอันท่อนี่ไป
พ่อยังอีกเลย
ท่อนั่นเด้ ดูกองขี้ทรายนะก็ ว่าสิอัน อันนี้ <coughs> แป๊บแป๊บแป๊บสิฮอดยามฝน สิฮอดยามนาแล้ว มันบ่แม่นอั่น ยามแล้งเลยพี่น้องเอ้ย บ่มียามแล้งเลยปีนี้นะ
เนาะเมษาก็หนาวฝนก็ตก
ฝนตกตลอด
ไม่ต้องเลี้ยงนะคืองานแต่เด้
เนาะ
เอาไปหมกไหม
หมกหน่อไม้เด้เนาะ คิดฮอดอีแม่เดะ
นี่ใบตองมันเนี่ยไปหมกป่าหมกหน่อไม้หมกยังได้เนาะ มันสิงาม
อีแม่นะเอาใบตองเรียงให้แม่นะหำ
ใส่แทนใบกล้วย มันสิหมกง่าย
เอาใบเกลี้ยงๆเด้อ
หมกปลา หมกหน่อไม้
ตอนมัน
กกเลี้ยงหายากเด้ แถวบ้านแถวป่ายังบ่ค่อยเห็น มันอยู่ต่ำห้วยส่วนใหญ่อะ
มันสิสูญพันธุ์แล้วนะ
อื้อบ่มี บ่เคยเห็นเลยแถวป่าแถวบ้าน
กระสอบหยังเฮ้ย
กระสอบหิน อือ ทราย
เศษกระเบื้องเดี๋ยวบ่เราจะใส่ก็บ่ถิ้ม เอาไว้แต่หิน
หน่อไม้มึงออกยัง
มันคูนอยู่บ่ข้างล่างน่ะ
มันโคนหมดละ
หึ เออ
กบคูณจนสิตายจนหมด
หมากม่วงบ่เป็นพี่น้อง ปีนี้น่ะ บักม่วง
เนี่ยอันนี้วัด หมาไล่ บ่เห็นออกเลย
พู้น บ่ได้อั่นกวาดบ่อนนี่
ตัวนี้มันจะมีแต่ใบไผ่อะ
เออ อืม กวาดบ่อนน่ะให้น้ำไหลเดะเวลาฝนตกน่ะ ป๊าด แต่มาคือคูนดินกะด้อกะเดี้ยแท้เฮ้ย
หน่อไม้ออกหลายคือแบบมันบ่ โคนแล้วมันขึ้นโคนเข้าใจอยู่
บ่ มันบ่ได้ขึ้นดอก
ปีหน้า เพราะว่ามันคือตาอ้อยหากมันออกตามป้องมันนั่น คูณสูงนะหากมันก็ออกส่ำนั้น
อือ มันก็แจบลงคือเก่า เป็ดไก่มาสะ อื้อ รกอีหลีเนาะ จูด อื้อ กองเฟืองหาเฮ้ย
ไม่มีแล้ว
สรุปแล้วมึงสิไปสวรรค์แท้บ่มื้อนี้
ตอนแรกว่าจะไปแต่เมื่อวาน เด็กน้อยนะมาถาเต็มเนี่ยกูกับ
มึงสิพากันไปเที่ยวสวนน้ำนะ
เมื่อ เออ
บ่
หลานอยากไป
มึงรู้จักติสวนน้ำอยู่ในไส
เอาก็ ทางไปเซโนหั่นเด้ก็ขี่รถไปมันก็ติดทางใหญ่นะ
อยู่ในไส
เลยอันอันนี้บ่ทันฮอดท่าอีห้างไหน เฮาออกไปอันนี้ทางไปเซโนหั่นแหละทางไปท่า
เออ กูผ่านอยู่คุมื้อ
ทางไปท่าอีห้างมันอยู่กับซ้ายมือน่ะมันก็เขียนว่าสวนน้ำมาง่ายๆ
กูผ่านทุกวัน
แต่มึงไม่มอง
กูเห็น
มื้อนี้เจ้าเข้ามาถ่ากูเต็มอยู่เมื่อวานกูก็เมื่อจน สิบโมงมาถ่าเต็มนี่เด็กน้อย ก็เลยว่าบ่ได้ไปมันสวยแล้ว